All Fazzio.
ใหม่ Yamaha Fazzio Hybrid Connected รถจักรยานยนต์ออโตเมติกแฟชั่นดีไซน์ trendy เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ ตกแต่งได้หลากหลายสไตล์ในแบบที่เป็นคุณ น้ำหนักเบา ขับขี่ง่าย นี่แหละคู่หูคันโปรดของคนรุ่นใหม่ ชมและทดลองขับได้ที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือโทรสอบถามที่ 056 701 777
All New Yamaha Fazzio.
New Style My Gen.
เหตุเศร้าสลดหนุ่มใหญ่ชวนเพื่อนงมหอยรอรับลูกชายและลูกสาวซึ่งกำลังกลับจากกรุงเทพ ถึงคราวเคราะห์ชวนเพื่อนแข่งมุดน้ำสุดท้ายจมดับ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นายฉัตรณพัฒน์พรหมภักดีกำนันตำบลวังหินได้รับแจ้งจากนายสวัยขันทองเฮ้าอายุ 38 ปีบอกว่ามีผู้สูญหายใต้น้ำจึงแจ้งไปยังโรงพักวังโป่งประสานขอกำลังจากกู้ภัยวังโป่งรวมใจและกู้ชีพกู้ภัยชนแดนสงเคราะห์นำชุดประดาน้ำไปตรวจสอบที่เกิดเหตุในพื้นที่หมู่ 11 ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์พบชาวบ้านจำนวนหนึ่งกำลังช่วยกันค้นหาร่างของผู้สูญหายภายในสระน้ำความลึกประมาณ 5-6 เมตรแต่ยังคงไร้วี่แววว่าจะเจอร่างจากนั้นทีมชุดประดาน้ำจัดเตรียมอุปกรณ์ลงค้นหาจุดที่จมหายไปจนทั่วทั้งสระก็ยังไม่พบภายหลังต่อมานางแดงเพียพามอายุ 65 ปีอยู่บ้านเลขที่ 131 หมู่ 11 ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นญาติของผู้สูญหายได้แต่งดอกไม้ธูปเทียนจุดขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเพื่อให้เปิดทางในการค้นหาและเมื่อทำพิธีเสร็จนักประดาน้ำก็ลงค้นหากันต่อผ่านไปเพียงแค่ 20 นาทีก็พบร่างของผู้สูญหายจมอยู่ในสระจึงช่วยกันนำร่างขึ้นมาบนฝั่งทราบชื่อคือนายจอคำคูณอายุ 48 ปีอยู่บ้านเลขที่ 5 หมู่ 11 ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ร้อยตำรวจเอกสังวานศรีโบรินทร์ร้อยเวรโรงพักวังโป่งร่วมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลวังโป่งร่วมกันชันสูตรพลิกศพไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยถูกทำร้ายญาติไม่ติดใจสาเหตุจึงมอบศพให้นำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนายสวัยขันทองห้าวอายุ 38 ปีซึ่งเป็นเพื่อนที่มาด้วยเล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนเองพากันมางมหอยเมื่องมหอยเสร็จก็ชวนกันดำน้ำเล่นแต่มาผิดสังเกตเพราะว่าผู้ตายไม่โผล่สักทีเงียบหายไปนานพยายามตะโกนเรียกแล้วแต่คงไม่ได้ยินก็เลยโดดน้ำลงไปดำหากระทั่งจมน้ำเสียชีวิตด้านนางนิตยาเพียผาบอายุ 48 ปีภรรยาของผู้ตายซึ่งป่วยติดเตียงแขนขาอ่อนแรงเล่าว่า
ไอ้ช่วงนั้นมางมหอยกันตรงไหนครับเนี่ย
อะไรครับ
ตอนที่งมหอยงมอยู่ตรงไหน ตรงอยู่ตรงไหนกัน
งมตรงนี้ครับตรงนี้เลย
แล้วเห็นคนที่ลงคนที่จมน้ำเนี่ยเขาลงตรงไหนกัน
ลงตรงนี้ครับ ตรงนี้เลย
แล้วได้ช่วยเขาไหม
ไม่ได้ช่วยครับตอนแรก เพราะว่าเขาว่ายน้ำเป็นครับ
อ๋อก็เห็นเขามุดลงน้ำใช่ไหม
ใช่ครับผมเขาเพราะว่าเขาจะว่ายน้ำเป็นอะไรเป็นทุกอย่างครับ
อืม แล้วนานไหมไม่ขึ้นทีนี้
ไม่ขึ้นเลยครับพอไปเงียบไปเลย
อ๋อครับเงียบไปเลย
เงียบไปแบบ เงียบไปเลยเออพอ เราเรียกเราก็พยายามเรียกพอเรียกในน้ำก็มันไม่ได้ยินอยู่แล้วเราก็เลยนำหา
อืม ครับ
ว่าอยู่ตรงไหน
อ่าหาแล้วก็ไม่เจอ
แต่ก็ไม่รู้ ตอนนี้เขาไป อยู่ตรงไหนตัวตนอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยครับ
อืมแต่รู้แต่ที่รู้ๆแล้วเขาคือเขาโดดลงน้ำไปงมหอยใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับ
พูดอะไรไหมฮะ
ไม่คุยกันเลย
อืม
เราหางขอแค่นั้น
บอกว่าไปหาหอย แล้วก่อนหน้านี้มีลางบอกอะไรบอกไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยใช่ไหมครับอืม ไปหาหอย <coughs> ให้ลูกใช่ไหมฮะลูกจะมาจากกรุงเทพใช่ไหมครับ อืม ลูกสาวลูกชาย
สองคน
ทั้งสองคนเลยเนาะ
ลูกชาย
ครับ ทั้งลูกชายด้วยเนาะ ครับผม